เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วย วันนี้เราจะมาเล่น Ana สาย damage หรือว่า DPS Ana กัน ซึ่งพลังอย่างแรกที่เราจะเอาก็คือบำบัดพุ่งเป้า เพราะว่าเราสามารถโจมตี critical โดยการยิงหัวกับเพื่อนและศัตรูได้ ทั้งส่วนของความสามารถผมจะเอาเป็นพลังอาวุธ 2 ชิ้น แล้วก็อาจจะเอาเป็นช่วยตัวเองสักชิ้นหนึ่งหรือว่าจะเอาเป็น damage อย่างนี้ไปเลยทำให้เราประหยัดตังค์ขึ้นได้ในราวต่อไป โอเคในราว2ราว2ผมแนะนำว่าออก 2 ชิ้นนี้ได้ให้ออก 2 ชิ้นนี้ก่อน เราอาจจะขายหมดเลยก็ได้เพื่อออก 2 ชิ้นนี้ ถ้าเกิดเรามีเงิน 10,000 11,000ก็อาจจะเก็บไว้สักชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดไม่พอผมแนะนำเป็นชิ้นนี้ก่อนเล็งไวสอยเร็ว ทีนี้จะทำให้เราสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นแก่ศัตรู 20%เมื่อศัตรูอยู่กลางอากาศ หมายความว่าเราสามารถยิงเมอร์ซี่หรือว่าจูโน่หรือว่าพวกตัวที่บินได้ต่างๆบนอากาศได้แรงขึ้น จนบางทีอาจจะ one shot ได้เลยถ้าเกิดเรายิงโดนหัวถือเป็นชิ้นที่ดีมาก แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งที่แนะนำให้ออกก็คือ projectile ฤทธิ์แรงก็คือ projectile แบบไม่เล็งผ่านกล้องหรือว่าการยิงคลิกซ้ายของเรานั้นจะใหญ่ขึ้น 100%ทำให้เราสามารถยิงโดนศัตรูหรือว่ายิงโดนเพื่อนร่วมทีมได้ง่ายขึ้น ซึ่งถ้าออกได้ก็แนะนำให้ออกว่าจะเป็นชิ้น core ที่เราจะใช้จนจบเกมเลย โอเคในราว3ราว3พลังที่ผมจะแนะนำก็คือ Nano Boost จะมีผลกับเราด้วย แต่ว่าจะมีผลแค่ครึ่งเดียว แต่ก็ถือว่าโอเคทำให้ในระหว่างที่เราใช้ Nano Boost เราสามารถมีชีวิตรอด แล้วก็ยิงทำความเสียหายได้มากขึ้นด้วย แล้วก็ในส่วนของอาวุธถ้าเกิดเรายังไม่ค่อยมีเงินผมอาจจะเป็นตัวปรับแต่งโมดูลของทารอนเพื่อเพิ่มพลังอาวุธ แล้วก็อาจจะเป็นสูบพลังชีวิตปรสิตไซเบอร์เพื่อสูบพลังชีวิตของอาวุธด้วยถ้าเกิดไม่พอเราก็สามารถซื้อเป็นของเขียวก่อนได้ อาจจะเป็นพลังโจมตีแล้วก็ฮิวด้วยพลาสมานี่คือในราว 3 เบื้องต้น โอเคในราวที่ 4 ผมแนะนำให้ขายถ้าซื้อตัวปิดบัญชีถ้าเกิดเราสามารถซื้อได้ แต่ด้วยที่ปรับ patch มาใหม่แล้ว ราคาของตัวปิดบัญชีจะแพงขึ้น 1,000 หน่วย ถือว่าเยอะมากทำให้การจะซื้อเนี่ยเป็นอะไรที่ยากมาก ในราว 4 อาจจะซื้อไม่ได้เราอาจจะซื้อได้ในราว 5 เพราะฉะนั้นในราว 4 เราจะจัดเต็มไปในส่วนของโมดูลปรับแต่งของทารอน แล้วก็อาจจะเป็นเครื่องติดตามเป้าหมายชิ้นนี้ไปได้ โอเค ในราวที่ 5 ในราวที่ 5 ผมแนะนำให้ควรได้ตัวปิดบัญชีแล้ว เพราะว่าเราไม่มีตัวชิ้นอื่น ซึ่งถ้าเกิดได้ตัวปิดบัญชีมาก็จะเล่นง่ายขึ้นมาก และในส่วนของพลังผมแนะนำเป็นยาสามัญประจำบ้าน skill E ของเราจะมอบพลังชีวิตชั่วคราวให้ 200%ซึ่งมันทำให้เราสามารถอยู่ใน fight ได้นานขึ้น โอเค ราว 5 และในราวที่ 6 ราวที่ 6 กับราวที่ 7 ผมจะพูดรวบๆเลย ก็คือจะพูดในรูปแบบของ Full Build ใน Full Build นั้นชิ้นสุดท้ายผมแนะนำให้ใช้เป็น Nano Boost ส่งผลต่อเพื่อนร่วมทีมด้วย เมื่อกด Nano Boost ก็แทบจะได้ทั้งทีมเลย แล้วก็ในรูปแบบของ Full Build จะมีเป็นนัยน์ตาแมงมุม เพื่อเพิ่มความเสียหายให้แก่ศัตรูที่มีพลังชีวิตต่ำลงไปอีกทำให้เราสามารถ one shot ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ยาถอนพิษของอามารีทำให้เราฮิวเพื่อนที่มีพลังชีวิตน้อยได้แรงขึ้นถึง 15%แล้วก็ชิ้นสุดท้ายสามารถเลือกเป็น damage เพิ่มขึ้น ไม่สนใจเกราะได้ หรือว่าเราต้องการยิงนานๆ แล้วก็ยิงเร็วด้วยผมแนะนำเป็นเพิ่มกระสุนของบัญชาการและนี่คือ full build ของ DPS Ana ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ครับผม โอเคครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับ Build Ana DPS ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้ครับผม ต่อไปนี้จะเป็นไฮไลท์ gameplay ที่ผมเอามาให้ทุกคนรับชมกันจำนวน 2 เกมด้วยกันก็เอาไว้สำหรับศึกษาสามารถเปลี่ยน build อะไรต่างๆ ได้ตามนั้นเลย ขอบคุณทุกคนที่รับชม แล้วก็หากใครมีคำถามข้อสงสัยหรือว่าต้องการ build ไหนเพิ่มเติมสามารถทักคอมเมนต์สอบถามด้านล่างนี้ได้เลย ผมจะรีบอ่านให้ไวที่สุดแล้วก็ทำคลิปออกมานำเสนอต่อทุกคนให้ได้ไวที่สุดด้วยเช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับผม อยู่อย่างนั้นฮิวไม่ได้นะ
เฮ้ยมีรอด้วยรอด้วยเรา ถือว่าห้าวดี เฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ โอ้โหไม่น่าเลยเฮีย มันเล่นโซเยอร์ใน first person ได้ไงวะเฮีย
I'm here. Keep fighting.
เออ หาไม่เจอ ริปเปอร์ดิฟ
สวย
โอ้ยได้มา
Don't fret. I see you. No recovery.
แรงจุง
หลับตัวนึงอ่ะ หลับโซเจอร์ เข้าไปเลยแจ็ค เข้าไปเลย เข้าไปเลย
You're powered up. Get in there. I am unbreakable.
กูห้าวจัดกูห้าวจัดกูห้าวจัด ได้เวลาอันติแล้วเว้ยตามเมื่อกี้ไม่ได้ติดทั้งรอบเลย
ตามมุมเอา
เปิดอันติอยู่อะดิเวนโซเยอร์
I've got you.
อุ้ย ชิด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 
รอก่อนรอก่อนรอก่อนกลับมากัน นอนอ่ะ
เฮ้ยมันตรงนี้ป่ะ
มันเจนตีหรือเปล่า
อะไรเร็วไป10 ปี
أنا ما حدش يقدر عليا.
หลบเงี้ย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 
ไปดักหน้าเลยแจ็คจะมีอันตีแล้ว
อะไรเนี่ยเล่นเป็นไหมเนี่ยฮะ
Moving along now, taking care of you.
แจ็คเข้าไปแจ็คแจ็คเข้าไป
เออมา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 
ยังไม่มีอ่ะ
อ้าวไอสัตว์ ไอเหี้ยกูเข้าเฉย
<laughs>
เข้าไปแจ็คไม่มีอ่ะจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้พี่จูโน่ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว
มาช่วยกูได้ไหมแจ็คหลังกูมีตัวหนึ่งอะหลังกูมีตัวหนึ่ง
เออเอาเองไงที่นี่กระจอก Reaper ดิฟ Reaper ดิฟ Reaper ดิฟเอ้ยพาไปไหนวะพาไปไหนวะ Reaper ดิฟครับ เราโซเยอร์กันเนี่ยห้าหลายรอบแล้ว
กลับมาก่อน
กูก็ห้าเหมือนกัน
For your wound.
โอ้ย หิวแรงจังวะ
โซเจอร์
อุ้ยตายอ่ะ
เฮ้ยโดนอะไรวะ เกินไปแจ็ค อะไรบูลิ่นด้วย มันโดดตกเองหรือเปล่าน่ะมันโดดตกเอง มันไม่ตกไม่ตก
มันกลับเข้าไป ออกดีกว่า
เผาวงจากนับอะเผาวงจากนับอะเข้าไปเข้าไป
เฮ้ยติดอะไรวะติดเสาเต็มเลยเพื่อน มึงแรงจังวะฮิวอะฮะ
กูโดนกูโดน
ฮิวแรงไปไหนฮิวแรงไปไหนฮะ กระจอกเป็นบ้า
โอเคความหมายเพิ่มขึ้นขอโทษครับ ขวา
รอกูอยู่เหรอเพื่อน เฮ้ยเยอะฮิวเยอะจังวะไอ้สัส
เอาแม่มาดิ แม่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 โอเค
โอ้แม่งหนีไปหาเพื่อนอีกแล้ว ไหนไม่มีเพื่อนทำอะไรได้ฮะไม่มีเพื่อนทำอะไรได้จอกกระจอกกระจอกกระจอก
หลับได้
สะบัดเด็ก
บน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 นั้นบนนั้นบนนั้น
วันเลยว่าหวัดดีเพื่อนหวัดดีเพื่อน ฟาร์มไม่ได้ปะ
Taking care of you. You're powered up. Get in there. I am unbreakable.
จำเป็นต้องฮิวมึงไหมจำเป็นต้องฮิวมึงไหม
เฮ้ย กูตายไปแล้วโดนลูกซองโดนลูกล็อกเก็ตแม่ง
โอเค
โคตร
อะไรเนี่ยนี่ดีกว่าการโจมตีติดคิดเข้าออกสู้
สู้หัวพ่อไงสัส ดูกูไปเอาหลังมาแล้วนะ จูโน่นัดเดียวตายจูโน่
Taking care of you.
มันมีตัวมันล้วงหลังกูอะ
เออ
มันมีตัวมันล้วงหลังกูอะช่วยกูได้ไหม
นี่ไงสัตว์ริปเปอร์ดิฟอะริปเปอร์ดิฟอะริปเปอร์ดิฟอะ มาโซเยอร์มา โซเยอร์มาโซเยอร์อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ยิงให้แล้วนัดหนึ่ง ด้านล่างโอริสา
Don't fret.
โอ้ เออ
ผมมีคนเมียกูบอกเลยเอาไอ้เหี้ยอันติกู
<laughs>
โอ้
شكله مؤلم.
กูเป็นกูวอลดับเลย จะตายเหรอแจ็ค ไม่ช่วยได้ไหม
To reload. Stand up straight. شكله مؤلم. Moving along now.
กูฮิวเพื่อนกูจะฮิวเพื่อน
Not the last. I won't let you fall. وقت النوم.
หลังมึงอ่ะพ่น
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า แม็กคีก่อนได้ไหมเนี่ย
ตาย
Healing you.
สวัสดีโปร
ขอแค่ไม่ตายขอไม่ตาย โอ้
โอ้ยังไม่ถึง
ขอฮิว
Covering you. No recovery. No one can save you, Angela.
เฮ้ยโดนแข่งโดนแข่งโอ้ย
ไม่ให้ตายไงแล้วไม่ให้ตายไง
สวย
ไป
Getting drowsy?
ตรงเนี้ยข้างเนี่ย
Keep fighting.
ช่วยด้วยช่วยด้วยหลังหลังแจ็คหลังหลังหลัง มึงปล่อยกูเจอตัวอะไร เฮ้ยเฮ้ยพวกมึงปล่อยตัวกูเจอตัวอะไรเนี่ย
I've got you.
เจอกูรูดเจอกูรูด
สวยครับสวยครับ ถอยเลยถอยเลยถอยเลยแจ็ค
ไม่ใช่เอาแล้ว
วันนี้ตึง
The Eye of Horus watches over you.
แล้วแบบโดนเยอะๆนะ ฟินเลย
You're powered up. Get in there.
เพื่อนกูจะแพ้ได้ไงเพื่อนกูจะแพ้ได้ไงขนาดเนี้ยฮะ หวานเจี๊ยบ
มันอีสานอีสานตรงหน้า โอเคได้อยู่
อ๋ออันติต้องใช้ใส่เพื่อนนี่หว่าใช้ผิด กูใช้ใส่ตัวเองไม่ใช้ใส่ศัตรู
The Eye of Horus watches over you.
ไอ้สืบโหรมาตาฟักเกอร์
อันนี้กัง
เฮ้ยมึงกูตายเอาตายไปเลยเฮีย
I see you.
ไอตัวกิ้งหลุนๆอะ
ตายติด โอ้เพื่อนตายว่ะ
Reloading. Into an end. Nodding off. I won't let you fall.
เฮ้ยมันจี่แรงจัง
This will cut the pain. You're powered up. Get in there. You're welcome. Don't fret. I see you. You're powered up. Get in there.
<laughs> ยิงทะลุน้ำแข็ง
That must sting.
Victory
I grew tired of fighting alone.
สุดไปเอาจริง
เราชนะได้เพราะอะไรนะ อ่านไม่ทันเมื่อกี้ไม่ได้อ่าน